ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับพบกับผม Banzai นะฮะ ตอนนี้อยู่ในเกม Sukutte ในส่วนเสริมนะครับผมซึ่งชื่อว่า She Give Me Quite a Show ไม่รู้ว่าเกี่ยวกับอะไรเหมือนกันแต่ว่าดูจากหน้าปกเกมแล้ว สยองดีนะ ไป ตาแดงมาเลย คำเตือนเหมือนเดิมนะครับผมก็มีฉากที่น่าหวาดหวั่นนะครับผม เกมนี้เป็นส่วนเสริมของเกม Sukutte เราขอแนะนำให้คุณไปเล่นเกม Sukutte ให้จบก่อนนะครับผมเพื่อความ enjoy ที่มากขึ้น จะได้ดูเนื้อเรื่องนะครับผม Game creator คุณโคนะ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  เจ้าเก่าก็เกมเดียวกันนั่นแหละ อือหือ พี่ครับ พี่เอาแต่เริ่มเลยอะ ยังไงดี อ่าตัวละครหลักทั้งสอง หนีรอดไปได้อย่างปลอดภัย ยังไงดี อืมตัวละครใหม่ สวัสดีครับ อืมนี่มันทาคุโร่จากอาโอนินี่หว่า <laughs> เฮ้ย แล้วก็เข้าไปในห้องห้องนี้เราไม่เคยเข้าได้ปะวะใช่ไหม เหมือนมีหลายห้องเลยที่เราเข้าไม่ได้โอ้โหเป็นทางลับพร้อมเลย อืมฮึ ห้องวิจัยพร้อม ยังไงดี อืม เอ่อ ศาสตราจารย์นาคาดะครับมันจะดีเหรอครับที่จะปล่อยให้พวกเขานั้นหนีไป ไม่เป็นไรหรอกนะเดี๋ยวพวกเราก็ต้องหนีไปเหมือนกัน ข้อมูลที่มีค่าถูกรวบรวมเรียบร้อยแล้ว แถมเรายังคืบหน้าครั้งยิ่งใหญ่ในการวิจัยอาวุธชีวภาพอีกด้วย แต่ว่าก็ยังมีส่วนที่ต้องพัฒนาใช่ไหมครับ โย่แล้วก็ฟอนต์แตก หัวทองมาเลยคนนี้ ชินโกะ นี่การทดลองเป็นยังไงบ้าง จากการที่เราปล่อยให้มันไปโจมตีทั้งสองสาวดูเหมือนว่าสองสาวนั้นจะหนีไปได้ในตอนจบนะ แล้วพวกเราก็ต้องหนีจากที่นี่ให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ด้วย ก่อนที่พวกเขาจะไปแจ้งตำรวจ นี่นายล้อฉันเล่นนั่นเหรอทำไมนายถึงปล่อยให้พวกเขาหนีไปได้ฉันจะฆ่านาย น่าน่าใจเย็นๆ ตอนนี้พวกเราได้ข้อมูลสำคัญมาแล้วแล้วก็ พวกเราน่าจะพัฒนาไปได้ไกลมากกว่านี้อีก งั้นก็ดี ศาสตราจารย์นาคาดะ ฉันลงทุนไปมากกับโปรเจกต์นี้ คุณคงรู้ใช่ไหมว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าผลลัพธ์ในตอนสุดท้ายไม่เป็นดั่งหวัง แน่นอนว่าไม่ต้องห่วง ขอแค่เรามีศาสตราจารย์นาคาดะแล้วก็ทุกอย่างต้องไม่มีปัญหาแน่นอน โยโคยามะเงียบปาก นายมันคนขี้ขลาดไร้ค่า ถ้านายยังพูดอีกคำแล้วก็ฉันจะฆ่านาย นี่ก็จะฆ่าอย่างเดียวเลยเว้ย หัวร้อนจัด จุดๆยิ้มแห้งเลย โยโคยามะ ไปเอามันกลับมา เอ๊ะ ผมเหรอ เอาละ ย้ายก้นได้แล้ว ไปเอามันกลับมา เอากลับมายังไง ไม่โดนกระทืบล่ะ ยังกลัวอยู่ น่าจะกลัวที่เราถ่ายรูปแฟลชใส่เขานะครับผม ชิเกมิ มีชื่อด้วย ชิเกมิ น่าจะเป็นชื่อก่อนถูกทดลองใช่ไหม ชิเกมิ อืมหืมโอ้ โอ้ โอ้ นี่ เธอจะกลัวกับอีแค่แสงแฟลชไปอีกนานแค่ไหนกัน เอาละ ไปได้แล้ว ไม่ยอมไป เร็วเข้า อืม เดี๋ยวก็เจ็บตัวหรอกพี่ จุดๆถึงแม้ว่ามันจะถูกสร้างมาไม่ให้โจมตีพวกเราก็เถอะ แต่ว่ามันก็ยังดูน่ากลัวอยู่ดี นี่ นายกำลังทำอะไรอยู่ฮะ ช้าชะมัด เดี๋ยวก็ฆ่าซะหรอก นี่ก็จะฆ่าอย่างเดียวเลยเว้ย เอ่อ ชินโกะ เอ่อ จริงๆแล้วมัน เร็วเข้า มานี่ เร็ว ทุบตีด้วยว่ะ ไม่ยอมขยับงั้นเหรอ ฉันจะฆ่านายรู้ไหม ไม่ใช่นาย น่าจะเป็นเธอ เออ ชินโกะ ฉันคิดว่ามันน่าจะพอละมั้ง มันไม่เคยโจมตีพวกเราอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ แต่ว่าถ้าเป็นเคสนั้นแล้วก็ใช่ เดี๋ยวแม่งก็สวนแล้วหรอก อืม ถ้ามันกล้าโจมตีฉันแล้วก็ เดี๋ยวฉันจะทำให้มันรู้เองว่า สิ่งที่เรียกว่าความไร้ความปราณีนั้นเป็นยังไง ขำ น่าสงสารว่ะ ไม่รู้มีที่มายังไงนะ คือมันจะโอเคจริงๆเหรอที่เราทิ้งที่อย่างนั้นมาน่ะ ไม่ต้องห่วง ฉันทำลายหลักฐานทั้งหมดเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ไม่เหลืออะไรทิ้งไว้ ฉันเคยผ่านสถานการณ์แบบนี้มาเยอะไม่ต้องห่วง ฟอนต์หายอ่ะ อืม ลืมถามนายเลยโยโคยามะ นี่นายคิดยังไงกับสองสาวที่หนีไปได้ เออคือหนึ่งในนั้นน่าจะเป็นปัญหาเลยนะครับ นี่คุณเห็นผู้หญิงคนผมสีแดงหรือเปล่า ผู้หญิงคนนั้นนั้นแข็งแรงมากเลย มันยอดมากที่เธอสามารถวิ่งหนีชิเกมิได้ อืม ก็จริง แม้แต่นักกีฬาก็ยังวิ่งหนีชิเกมิไม่พ้นด้วยซ้ำ เย็ดเค จุดๆๆ อันนี้ก็ร้อนอีกแล้ว งั้นพวกเราควรใช้เธอในการทดลองครั้งต่อไป ชิบหายแล้ว นี่คุณจริงจังงั้นเหรอ ร่างกายของเธอน่าจะเป็นวัตถุทดลองที่ดีเลยนะ โยโคยามะไปรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับเธอทีหลัง ครับผม ชิบหายแล้วโอ้โหอุตส่าห์หนีรอดไปได้ ฉัน ฉันคือ เอ่อ คืออะไรกันนะ นี่มันความฝันงั้นเหรอ แล้วฉันมาทำอะไรที่นี่ ที่อย่างนี้คืออะไรกัน โอ้ my นี่ นี่ไม่ใช่ห้องของฉันนี่นะ แล้วทำไมฉันถึงมาอยู่ที่นี่ล่ะ ยังไงก็ตาม ฉันต้องหาทางหนีออกจากที่นี่ ก็คือเขาโดนจับมาทดลองอ่ะ โอ้โห ไอ้พวก ไอ้พวกเวรสามตัวนั่น ชิบหาย save โอเค มา เริ่มจากโถส้วม ไม่มีอะไร เดี๋ยวนะ แต่โถส้วมโดดๆนี้เลยอ่ะ ก็คือพี่ไม่ลงทุนเลยอ่ะ โอ้โห ไม่ได้ใส่ใจแบบตัวทดลองเลย อันนี้ไม่มีอะไร เปิดไม่ได้ เปิดไม่ได้ หนังสือเกี่ยวกับชีววิทยา หนังสือเกี่ยวกับจิตวิทยา อือหือ ไม่ได้ Backscatcher มันต้องยัดเข้าร่องหนึ่งอะร่องสักร่องหนึ่งน่าจะมีของ อันนี้เตียงเฉยๆ ถัง ไม่ได้เลย น่า น่าจะได้ใช้แล้วล่ะ ไอ้ที่เกาหลังเนี่ย อืมหืมทำไมพี่ต้องร้อนอ่ะ เดี๋ยวนะ ใครเคาะอะไรวะ <laughs> ไม่มีอะไร save Backscatcher ใช้ไม่ได้ ใช้ไม่ได้ แหย่ส้วมปะ ไม่ใช่ เตียง อ่า ใช้ที่เกาหลังเขี่ยอะไรบางอย่างที่อยู่ใต้เตียงออกมา ได้รับกุญแจ เดี๋ยวนะ แล้วทำไมกุญแจมันต้องมาซ่อนไว้ในห้องขังวะ ก็คือวัดระดับความฉลาดของตัวทดลองอ่ะหรืออะไร unlock อืม ทำเป็นเกมซอเลย โอ้โห รหัสสี่ตัว ขอบคุณครับ ล็อก ไม่น่าอยู่ในห้องเราปะเพราะว่าเราสำรวจหมดแล้ว ล็อก ครับผม ล็อก ล็อกหมด มีเศษกระดาษโยนบนพื้น อืม เอาละกู รหัสสี่ตัวแต่อันนี้มีหกตัว ชิบหายละ มีเลขสิบอยู่ที่อันที่หกนะครับผม เดี๋ยวนะ ตีเป็นเลขได้ปะ ไอ้รอยดำๆที่มันขีดโดนวงกลมอ่ะ อืม เดี๋ยวนะ มองมองเป็นเลขไม่ออกเลยว่ะเอาตรงๆนะ เลขสิบนี่คืออะไร หนึ่งศูนย์ จะว่าเป็นลำดับการกดก็ไม่ใช่ อ๋อโอเคโอเค นึกออกอย่างหนึ่งที่มีหกอันก็คือถังนะครับผม ไม่รู้ว่าใช่เปล่า ไหนดูซิ เพราะยังไงอยู่ตรงนี้ไปก็ไม่มีประโยชน์อะไรนะครับผม คิดไม่ออกอยู่ดี ถัง เออแต่ก็สำรวจไปแล้วปะ หรือถังมีคำใบ้ สิบอยู่ตรงนี้ใช่ไหม ไม่ใช่มั้งชิบหายละ ได้เวลาซุยอีกแล้วเนี่ย มาถึงมาต้นเกมก็ได้ซุยกันเลยนะ โอ้ my god ชีวิตเนาะชีวิต มา ใช้สมองหน่อยเว้ย ถ้าจะตีเป็นเลขอะนะ รหัสสี่ตัวใช่ไหม ไอตัวที่มันหายไปวงกลมก็มีสี่ตัวเหมือนกัน ถ้าไม่นับไอตัวเลขสิบนะ หรือไอตัวสุดท้ายนับเป็นสิบ ตัวแรกก็ต้องนับเป็น สองสี่หกแปดไม่ใช่ หนึ่งสามห้าเจ็ดไม่ใช่ หกตัวจะแบ่งเลขยังไงวะ หรือมันต้องลองพับจากขวาไปซ้ายให้มันเหลือเป็นสี่วง หรือเปล่า ไม่เกี่ยวมั้งชิบหายละกู ขออนุญาตใช้สมองสักครู่หนึ่งนะครับผม เฮ้ย มีตัวเลขเขียนไว้บนถัง ห้าสี่โอ้โหกู ก็คือเดี๋ยวนะ ก็คือเลขสิบอยู่ตรงนี้ก็เลยเอาถังนี้เหรอ ไม่เข้าใจอ่ะ ก็คือ ตุยมั่วอีกแล้วนะครับรอบนี้ เกมนี้เป็นเกมที่ผมไม่ถูกกับปริศนาเลย แม่งแบบว่าโอ้โหของเลยชิ้นเดียว ห้าสี่ไม่แปดสี่ห้าสี่ ก็คือ การผ่านปริศนาเกมนี้แทบจะมั่วทั้งหมดเลยมั้ง ที่ผมเล่นมานะ อาจจะเพราะว่ามันเกมญี่ปุ่นนะป่ะ ปริศนามันก็เลยแบบ อืม ได้แล้วคุณเจ อันนี้ป่ะใช่ด้วย อืม ไอหมอนั่นป่ะ ชื่ออะไรนะโยโคยามะ อ่าแต่เขาเป็น คนที่จับเรามาทดลองไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวค่อยเข้าไปมีเสื้อเลอะๆอยู่ข้างในอือหือ เมินไปก่อน โถส้วม เอ่อสวัสดีครับ คุโมโกะ นี่เธอไปอยู่ไหนกันคุโมโกะ อ๋อคนนี้ไม่ คนนี้มันซาโนะนี่หว่าก็คือคุโมโกะก็คือแฟนเขานะครับผมเดี๋ยวนะ ซาโนะยังไม่ตายวะ เออเราเห็นเขาถูกจับเข้าไปในตู้นะครับผมถูกอัดเข้าไปในตู้แต่ก็อาจจะรอดก็ได้ใช่ไหม เออขอโทษนะคะ เธอไปอยู่ไหนกัน จุดจุดจุด ไม่ตอบ หรือสติเข้าไปหมดแล้ววะแบบโดนโดนมาหนักเอ๊ะ เอ๊ะเมื่อกี้มันคอนจิปะ เด็กเมื่อกี้ เหมือนฉันเคยเห็นเธอมาก่อน ทำไมเหมือนคอนจิเลยวะ อาจจะเป็นโมเดลเดียวกันนะเปล่า <laughs> คิดในแง่ดี คงไม่ได้ถูกจับมาอีกรอบใช่ไหม มีบางอย่างที่มีกลิ่นแรงมากอยู่ข้างใน โอ้ my god โถส้วม เออแต่ห้องนี้มันตอนแรกมันเข้าไม่ได้ใช่ปะ น้ำใช้ไม่ได้ ไม่มีอะไร เข้าได้ตอนไหนวะ ไอ้เชี่ยตกใจหมด ไม่ เอ๊ะ ไม่ตายว่ะหืม เอ๊ะนี่ฉัน เมื่อกี้นี่มันสัตว์ประหลาด นี่มันความฝันงั้นเหรอ กลับมาที่เดิมฉันกลับมาที่นี่อีกแล้ว นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ นั่นสิ อืม แต่ว่า ห้องเมื่อกี้ไม่มีอะไรเลยเดี๋ยวนะเช็คอีกรอบดิซาโนะ หนุ่มหนุ่มซาโนะ ฮัลโหล เหมือนเดิม อ้าวเฮ้ย อ้าวเฮ้ย ชิบหายละ นี่นี่คุณเห็นคุโมโกะหรือเปล่า ชิบหาย ไม่ นี่กูต้องวิ่งมาเนี่ย คุโมโกะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอ๊ะ เอ๊ะ เอ่อเหมือนจะวิ่งมั่วปะ แต่ถ้าโดนตัวจะตายไหม อ่ะลองดู ฮึบโจ เฮ้ยไม่ตายว่ะ เหมือนเขาจะตาบอดนะปะใช่ไหม ฮัลโหล และไม่มีอะไรเลยเหรอ แค่นี้เหรอ อ้าว เอ๊ะแปลกๆแล้ว นี่น่าจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรวะนิมิตว่ะ นิมิตในจิตใจของเราหรืออะไรวะ เอ๊ะหรือว่า เราจะเป็นตัวทดลองหรือเปล่า มีเศษกระดาษอยู่บนพื้น แบบเป็นตัวทดลองที่ไม่มีสติอยู่ตอนเนี้ย อะไรวะน่ะ โอ้โอเค รหัสสี่ตัว เฮ้ยอันนี้ไม่ยากปะ เหมือน ก็แค่เอาบนล่างมาต่อกันถูกไหม โอ้อันนี้เบสิกเลยเดี๋ยวนะผมขอลองวาดรูปสักครู่หนึ่งโอเคกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับผมจากที่ผมได้เอา ไอตัวบนมาประกอบกับตัวล่างนะครับผม ก็ได้ออกมาเป็นเลขว่า ไม่ใช่สิอันเนี้ยตัวบน ส่วนอันเนี้ยตัวล่าง ก็คือเอามาต่อกันปกติเลยได้เป็นสองสี่สามหกนะครับผม มา ไม่น่าพลาดนะอันนี้ สองสี่ สามหก นานๆจะเจอแบบปริศนาที่แบบ ไขเองได้ ได้รับกุญแจ โอเค ไงต่อ ห้องนี้ไม่มีอะไรจริงเหรอ อ้าว เอ๊ะ คุณไหนวะน่ะ สวัสดีครับ นี่คุณรู้จักพี่สาวของหนูไหมตาโบมาเลย อืมคนไหนอ่ะ ใช่ต้นเกมป่ะคนเนี้ย ที่ถูกกระทืบใน storeroom อ่ะ จำไม่ได้ว่ะ เดี๋ยวนะได้กุญแจมา unlock อืม เปิดไม่ได้ รู้สึกว่าตัวเสริมตัวนี้เรายังไม่ได้วิ่งหนีอะไรเลยนะใช่ไหม ไม่มีอะไร อันเนี้ย มีกุญแจ เก็บปุ๊บ ได้รับกุญแจ อืม นี่มันคุโมโกะ นี่มันหัวของมนุษย์นี่นะ ไม่ใครก็ได้ช่วยฉันด้วย อ้าวยิ้มด้วย นี่มันกำลังขำอยู่งั้นเหรอ ใช่เดี๋ยวนะน่าจะชัดเจนแล้วว่ะ อันนี้น่าจะเป็นเขาเรียกว่าอะไร นิมิตบางอย่างนะครับผม ชัดเจนเลย หรือ เราก็คือชิงามิปะ ใช่ไหมก็คือในตอนนี้อาจจะเป็นภาพนิมิตในหัวนะครับผมเราอาจจะกำลังไล่ตัวละครหลักอยู่ก็ได้นะส่วนในนิมิตก็ค่อยๆฉายไปทีละฉากว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ในชีวิตจริงนะครับผม แต่ว่าฉายแบบแปลกๆเป็นนิมิตแวบๆเฉยๆ ก็คือดูจากการที่ตัวละครหลักของเราวิ่งหนีออกมาจากตู้เมื่อกี้นี้นะครับผม ในความเป็นจริงเราอาจจะกำลังไล่กระทืบเธออยู่ก็ได้นะ <laughs> มา น่าจะชัดเจนแล้วว่าเราคือชิกิมิ ห้องห้องนี้เข้าแล้ว มา ห้องสุดท้าย โอ้โห เหมือนเตาอบยังไงไม่รู้อะห้องนี้ แล้วดูเสียง อ่าสวัสดีครับ โปรดใส่คำอังกฤษนะครับผม โดยใช้คำที่หายไปจากในห้องนี้ เดี๋ยวนะ หายไปจากในห้องนี้ เอาอีกแล้ว รหัสบัตรซบอีกแล้วอ่ะเนี่ย เท่าที่เห็นในห้องนี้เป็น มีเป็นเขาเรียกว่าอะไรธาตุนะ มีไฟน้ำไม้แล้วก็ดิน เหลืออะไรวะ พืช อ่ะ ลองดู เป็นโปเกมอนเลยทีนี้ ทรี โอ๊ย ไม่ได้ งั้นลมไหม ดินน้ำลมไฟ ไม่ได้ เดี๋ยวนะ ใช่ไหม เออ interact ไม่ได้ว่ะ อันนี้ดินจริง ก็ไม่ใช่ธาตุล่ะ ดินน้ำลมไฟ พืชก็ไม่ได้ เดี๋ยวนะ ขาดอะไรวะ ไฟฟ้า โปเกมอนจริง ที่อยู่ในหัวตอนนี้ อ๋อ มันใส่ได้แค่สี่ตัวว่ะ อ๋อ โอเค โอเค ขอออกหน่อยได้ไหมครับ ใส่มั่วไปก่อน อันนี้อะไร เอาละกู ปรัชญาชีวิตอีกแล้วเนี่ย มีดวงอาทิตย์กับดวงจันทร์ ความมืดกับตอนเช้า กลางวันกลางคืนเดี๋ยวนะ ขาดอะไรไปวะเดี๋ยวนะ มีกลางวันกลางคืน มีน้ำ มีไม้ มีไฟ มีดิน ชิบหายแล้วไงต่อ อักษรสี่ตัวนะครับผม เดี๋ยวนะ เดาเป็นอะไรได้บ้างวะ star ล่ะ ในรูปดาวก็ไม่มีใช่ไหม อ่ะ มันทำไมมันเปลี่ยนให้เองวะ star ไม่ได้ อืม มีอะไรได้อีกวะ หรือจะแบบมาทางแบบตัวเราเองอะไรงี้ปะ มีแม่งเลย ไม่ได้ นี้ลองเป็น U โอ้ย ไม่ได้ อ่า ชิบหายละ heat เกี่ยวความร้อนไหม ตัวเราแผลพุกพองอะไรงี้ ทำไมมันมีตัว Z ขึ้นมาตลอดเลยวะ heat ไม่ได้ โคอะ ไม่ได้ โอเค ชิปหายแล้ว ต้องทำยังไงวะเนี่ย เดี๋ยวนะ อืม ขอ ขอลองใช้สมองอีกสักครู่หนึ่งแล้วกันนะ อยากแบบว่าไขปริศนาเองบ้างอะ่ะ คงไม่ใช่ธาตุแบบโปเกมอนใช่ไหม ไม่น่าใช่อ่ะ ดู ดูทรงละ มีอะไรอีกวะ Dark เออ Dark make sense นะ Dark โอ้ย นี่ก็ตัว Z มาอีกแล้ว Dark ไม่ใช่ Light ล่ะ เออ มันได้แค่สี่ตัวนี่หว่า ชิบหายไม่ได้ อ่ะ ใส่มั่วไปก่อน Sun ไป ไม่ได้ คงไม่ใช่คำภาษาญี่ปุ่นใช่ไหม ไม่น่าใช่หรอกมั้ง ไม่น่าเกง โอเค ยังไงดีเนาะชีวิต
One eternity later.
โอเค ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งก็ตามสูตรก็คือต้องไปดูโพยอีกแล้วแม่งเอ้ย ก็คืออันนี้ อันนี้ผมไม่โทษตัวเองนะ เพราะว่ามันเป็น puzzle ภาษาญี่ปุ่นนะครับผม ก็คือสิ่งที่หายไปในห้องนี้ก็คือเป็นทองนะครับผม ใช่ คุณฟังไม่ผิด มันคือคำว่าโกนั่นเอง เพราะว่ามันอิงมาจากวันทั้งเจ็ดของญี่ปุ่นนะครับผม ก็คือวันจันทร์เป็นพระจันทร์ ส่วนวันอังคารเป็นไฟ วันพุธเป็นน้ำ วันพฤหัสเป็นต้นไม้ วันศุกร์เป็นทอง วันเสาร์เป็นดิน และวันอาทิตย์เป็นพระอาทิตย์นะครับผม ซึ่งสิ่งที่ขาดไปในห้องนี้ก็คือวันศุกร์ หรือก็คือทองนั่นเองครับ แม่งเอ๋ย คือ puzzle ญี่ปุ่นญี่ปุ่น จริงๆมันก็เป็นเกมญี่ปุ่นนะถูกแล้วล่ะ โอ้ยตัวแซดมาอีกแล้ว เนี่ย โก มา มีบางอย่างที่เป็นรูปทรงกระบอกอยู่ข้างใน ได้รับ iron pipe ท่อเหล็ก อ่ะก็คือเอาไปพังตรงนี้ได้แล้วใช่ไหม เดี๋ยวขอ save ก่อน น่าจะมีเหลืองแน่เลยว่ะพอเข้าไป ไม่น่าใช่เขาเรียกว่าอะไร ดี แอล ซี เสริมยาวหรอก ไป ทุบ เรียบร้อย โอเค มา จะได้วิ่งไหม อืม เออ ในชีวิตจริงเรากำลังไล่ตัวละครหลักจากในเรื่องหลักอยู่จริงด้วย เอ๊ะ ที่นี่มัน เธอคือ อืม ชัดเจน ฉัน ฉันคือ อืม น่าสงสารว่ะ งั้นเหรอ ฉันจำทุกอย่างได้แล้ว ฉัน ตอนนั้น อืม ฉันถูกจับโดยพวกเขาโคตรเชี่ยเลย พวกเขาทำการทดลองกับร่างกายของฉัน และฉัน ก็ฆ่าพวกคนไปมากมาย คนพวกนั้น ฉันควรจะฆ่าพวกเขา ฉันจำทุกอย่างได้แล้ว เชี่ย เอาคืนว่ะ โอ้โห ก็คือแรนดอม น้องถูกแรนดอมจับมาเลยเนี่ย ก็คือแบบ ไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยเลย โคตรสวย อันนี้น่าจะเป็นในนิมิตของน้องใช่ไหม น่าจะต้องหาทางกลับไปสู่ความเป็นจริงให้ได้ ไป ได้เวลาเอาคืนไว้ ยังไงดี เดินกันยาวๆเดี๋ยวนะอันนั้น หมาปะ ทำไมมันออกมีมีมวะเนี่ย <laughs> เอ่อสวัสดีครับคุณคือใคร ในที่สุดเธอก็มาถึงที่นี่สักที เออคุณเป็นใคร ฉันเป็นใครบางคนที่คุณรู้จักเป็นอย่างดี ถึงตอนนี้ผมจะรูปลักษณ์เป็นอย่างนี้ก็เถอะ ผมรอคุณอยู่เสมอเลยนะที่คุณจะจำทุกอย่างได้ ตอนนี้ฉันจำทุกอย่างได้แล้ว งั้นเหรอ โชคดีที่เธอได้ไปพบกับเธอคนนั้นอ่ะนะ ถ้าเธอไม่ได้ไปพบกับเธอคนนั้นแล้วก็ บางทีเธออาจจะสูญเสียความทรงจำไปตลอดเลยก็ได้นะ เธองั้นเหรอ เด็กสาวที่มีผมสีแดง เธอยังจำได้หรือเปล่าตอนที่เธอนั้น หลีกเลี่ยงแสงไฟเมื่อตอนที่เธอเป็นสัตว์ประหลาด แต่ว่าแสงไฟนั้นเป็นทางเดียวที่จะทำให้เธอนั้นจำทุกอย่างได้ แต่ว่า ด้วยเพราะว่าตอนนั้นฉันถูกฉายโดยแสงของกล้อง ในที่สุดเธอก็ค้นพบความทรงจำที่หายไปสักที เออคุณคือใครทำไมคุณถึงรู้เรื่องทุกอย่างนี่ ผมอยู่ในร่างกายของคุณเพื่อช่วยเหลือคุณอยู่เสมอ แต่ว่าเมื่อไม่มีแสงสว่างผมไม่สามารถทำอะไรได้โชคดีที่เธอได้ ได้ถูกฉายแสงโดยแสงจากกล้อง ทำให้ผมสามารถนำทางคุณมาที่นี่ได้ คิดดีๆคิดให้ออกว่าผมเป็นใครคุณรู้จักผม เออฉันรู้จักคุณเหรอคะ ใช่ ถึงร่างจริงๆของผมจะตายไปแล้วก็เถอะแต่ว่าผมยังอยู่ในตัวของคุณ เดี๋ยวนะ ใครวะ เหมือนจะนึกออกนะ คุณคือ อืมคุณน่าจะรู้แล้วสินะว่าผมคือใคร เอาล่ะรีบเข้า ตอนนี้คุณต้องกลับไปสู่โลกที่แท้จริงของคุณคุณมีบางอย่างที่คุณต้องทำ เอ๊ะ ผู้หญิงผมแดงนั้นถูก ถูก target โดยแก๊งนักวิทยาศาสตร์ก็คือถ้าเธอถูกจับแล้วก็เธอต้องลงเอยแบบเดียวกับเธอแน่นอน เธอต้องปกป้องเธอคนนั้น ได้โปรดไปซะ ใช่เดี๋ยวฉันจะปกป้องเธอเอง ขอบคุณนะเชี่ยจากตัวโกงสู่ตัวเอก คุณพ่อ อ๋อ คนนี้เป็นคุณพ่อนี่เอง น่าจะอยู่ในความทรงจำของชิงเงงินะครับผมถึงว่าถึงแม้ว่าเขาจะตายไปแล้วก็เถอะ แต่ก็ไม่ได้รู้ใช่ไหมว่าคุณพ่อตายเพราะอะไร เออศาสตราจารย์ครับ ตอนนี้ชิเกมิเป็นยังไงบ้าง อืมพวกเราเพิ่งผ่าตัดเสร็จอะนะตอนนี้เธอก็น่าจะพักอยู่ งั้นเหรอ มีเสียงร้องเอาแล้วเว้ย ได้เวลาเอาคืนนะดีเออนี่มันเกิดอะไรขึ้น เชี่ยเอาว่ะ เชี่ยโคตรเท่ทำไมอยู่ดีก็ดูเท่ขึ้นมาวะ แบบเท่เลยอ่ะ ขอเล่นหน่อยได้ไหมขอไล่ฆ่าคนหน่อยดิ ไม่ได้เล่น จบอย่างนี้เลยเหรอ เยสเคโคตรเท่เลยว่ะ มาอยู่ดีก็แบบ นะ แล้วก็จบกันอย่างนี้เลย ก็คือน่าจะพอคิดต่อได้นะว่าเธอน่าจะล้างบางองค์กรวิจัยนี้ แล้วก็ตัวละครหลักเราก็ไม่น่าจะโดนจับมาทดลองนะครับผม แต่ว่า ชีวิตของเธอต่อจากนี้เธอจะทำไงต่อวะ ก็คือตอนนี้เธอกลายเป็นอย่างนี้ไปแล้วอ่ะ ก็คงต้องไปคิดต่อกันเองอะนะ อืม หรือจะมีเฉลยตอนจบอีก แต่ดูทรงไม่น่ามีนะ โอเค เกมนี่คือทั้งหมดของเกมแล้ว ขอบคุณที่เล่น แล้วก็มีคำพูดอย่างสุดท้ายที่อยากจะบอก อืม เอาสุดจริงๆอ่ะ โอเคก็สำหรับ ตัวของ additional She Give Me Quite a Show ก็จบลงตรงนี้นะครับผมก็ เป็นฉากจบที่เคลียร์ดีนะ แล้วก็น่าจะหวังผลได้ว่าตัวละครหลักเราจะไม่โดนจับมาทดลองนะครับผม เชื่อมั่นในตัวน้องชิงมิ ถึงแม้ว่าจะไม่รู้ว่าตอนจบน้องจะไปไหนต่อก็เถอะนะ ก็ขอบคุณที่ติดตามมาตลอดจนถึงจบซีรีส์นี้นะครับผม ก็ไว้พบกันใหม่ในเกมหน้า สวัสดีครับผม